FC ไอ้บ่าวใบ้บ้านนาทุกคน
ตอนนี้
ครับ ได้ทั้งต้มเลยทั้งอันนี้พี่น้อง
ผัก
ครับสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดดูคนเนาะมื้อนี้ มาพบมาพอแล้วกับช่องไววนามื้อนี้มากับพี่อ้ายกับเอื้อยคือเก่าพี่น้อง
คือเก่าพี่น้อง
เมนูหยังมื้อนี้
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเติบเนาะ
จัก
เฮ็ดแต่งาน
มาเฮ็ดแต่งานหลายพี่น้อง กินจุเนื้อ
จัด
บ้านนี้จุปลานิลพี่น้อง
จูปลานิล
จุปลานิลว่าซั่น
เฮ็ดจังได๋คั่นแท้ของเน่าก็
ขันใส่มะกอก
มาแนวผักแล้ว
จุอาหารทะเล
เป็นในเลยพี่น้อง ปลานิลตัวบ้าไง
โอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
ซื้อมาจากโล
ตกเป็นโลกเนาะ
นี่สิเป็นต้ม นี่เป็นขี้พี่น้องแจ่วขี้ไปเลย
แก้วขี่
ขี้ปลาเนาะ
มาพี่น้องลงมือกันเลย
มาภาพมันก็เสียนะนี่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้อง
จุบ่
ซิมก่อน
สดมึงดู
สดน้ำก่อนเด้อ
มีแต่จุเนื้อบัดนี้จุหยังบัดนี้
จุปลานิลบาด
<laughs> จุปลานิลอาหารทะเล
นี่พี่น้องเพิ่นเม่นมาว่า
ผัก
ถ่ายคลิปจุเนื้อเป็นหยังคือบ่มีเสียงเลยพี่น้อง ไม่เสีย <laughs> ไม่เสียเนาะแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องมา
ไม่เหลือ
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ
ผักเลย
แจ่วคักเด้อ
คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะพี่น้อง
แจ่วคักพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจำเป็นอาทิตย์นะ
ยับเข้ามาอีกว่าถึงบ่ อาโธ่เนาะ หนังท้องมันพี่น้อง
ผักอีก
คิดอยากหลายมื้อใส่ลูกโดดลงไป
เกลือ
บ่ได้กินหลายมื้อหลายเดือนเติบเลยเนาะ
บ่แม่นว่ากินหลายเดือนแล้วเด้
จุปลานิล
ไอ้จุอัน
เกลือไก่ หอยผักนางเลิศ
พี่คุยได้ไหมครับ
แช่ไปหอยผักนางเลิศ กับผักนะ
หอมมะกอก
หรือพริก
จุปลานิลพี่น้อง อาหารทะเล
ผัก
จวดแล้วนะจ๊ะ
มันไปเห็นงามเนาะ มาไปเห็ดขา มาพอดี
พอดีกินเลย
กินพร้อมกันเลย
เดี๋ยวก่อน อันนี้คือเอา
ด่วนเป็นถุงพี่น้อง
ผมไม่รู้ร้านหนึ่ง
โอ้ถือของอย่างนี้มันเหนื่อยๆเลยว่ะ เดี๋ยวนะ
หนังท้องมัน
ใส่ผักครบชุดด้วยพี่น้องมันจังแซ่บ
เนาะ เดี๋ยว
ใส่ครบชุดมา
ถั่วเนื้อขาวจั๊วะเลยเนาะ อันมะกอก
ใส่ผัก ของนั่งเลย
ผ่านยังบ่ มาลาบ่
มีป้ากับคมเลย
สดน้ำพร้อม
ต้มหัว
ตบหัวมัน
ครับครับ
เห็นกันแต่เฮิงเลยพี่น้อง
ต้มหัวต้มกระดูก
เผื่อจะมีโอกาส
ยาก ทำงานกับปานนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็อยากถ่ายบ่คุมื้ออะไรมันหักบ่มีเวลาพี่น้อง เอาที่เวลาเฮาสะดวกเนาะ
โอ้โดนนะ
ใส่มะกอกนำจังหวาน
เอากองใส่น้ำ
อยากมาอะไรก็ใส่มาโลด
เอากองว่า
มากวากทั้งหมดลูกกวากทั้งหมดลูกพริก คุยได้ไหมเดี๋ยว
บ่ใส่บี้อ่ะ
ได้ป่ะ
ค่อยเอาบี้ออก เดี๋ยวมันแตกค่ะ
เกือบพอ เดี๋ยวก่อน
แก่บ่ บ่แก่บ่
อ่อน
ใส่ผักใส่ผัก
มาพี่น้องมาถึงกับครับ เขากับปลามาเดินยังมาแรง
เตรียมมากินกัน เพื่อมาห่อมันก็จะบ่ทันหรอกเนาะ
เบิดก่อนบ่ ห่อเลยแบบห่อพี่น้อง
ห่อเลยเนาะ
จุจุ
เยอะเลย
อืม
ผักเต็มกระตัวเต็มกระชามเลย
แบบ
ผักก็ต้องเต็มกว่าชามเนาะ
มันจังหันตุกกินจังแบบ
จะหากินหลายอย่าง
โอ้ยเอาไว้
ได้ไหม
โอเคป่ะ
มันเนื้อดิบหักชุกแล้วพี่น้อง
สีมันนี่ก็คือ
คั่นหมักนาว
ห้ามมากอก
คั่นหมัก นาวแล้วเอามาคั่นมะกอก เนื้อซ้ำอุ้ย
ขันจนชุกนะ
คั่นจนชุกน้ำมันเอาคั่นทิ้ง
การลงโดนแล้วนี่นะค่อนไฟขอนหน้า
อืม อืม เนาะ
แก้วเหนียวตุ๋ย
อืม
ตัวขี้มัน อืม
หวาน
พริกขี้หนูจ้ะ พริกขี้หนูเผ็ดไปแต่ไหน
ครับ
แจ่มลูกผักหอมเปรย์ หอมเปรย์ คุยเจียวบ่ พอแล้วเรามาคุยเจียว
มะกอก ใส่มะกอกหวานจ่วยๆเนาะกินลงไป
หวาน ต้มกันนัวครับ
อืม
เขือ
คมมาก
คือว่า มาทราบเลยถือลูกโดดเทิน อยากมาเลยบอก นี่เต็มมือนะ
บ่มีหยังก็ใบหยังก็ใบชุ่มๆ
หลุมพลัง
ใบตอนใบซื้อมาตอนนั้นใบยังก็ชุ่มๆ
ได้ผสมเชียวมา ตามปู มันปู มันผสมน้ำมัน ได้ทั้งต้มเลยทั้งอันนี้เนาะ
ผักไปยัง เอาตัวใหญ่ชุดไปยัง ไปเรือหลันเดียว ยามเคยซื้อประจำนะเบิด ตัวใหญ่ได้หรอ ไปที่นั่นนะ
จะไม่ได้กินลาบปลานิ่นเลยไม่ได้กินจุ๊ปลานีนเลย
เรือหลันเดียวจะขึ้นมาเบิด
เขาสมซื้อเนาะ
โลเท่าไหร่
ข้าวเหนียว
โอ้ย
แม่โลเท่าไหร่
ใส่ป่ะ
70
เกิด
ตัวนี้100
แล้วตัวนี้โลกว่า
โลกว่านักเลยเนาะ
ง่าย
100 บาท คือร้านตัวเนาะ ต้นนั้นร้อยกว่าไป ตัวใหญ่
อืม
มันมีตัวใหญ่พี่น้องเลย อยากกินตัวใหญ่จังแซ่บ ตัวใหญ่มีได้สองตัว100เขาใส่จานเลยหมดสดปานใดพี่น้อง เลยบอก มันคิ้วเขาต้อง ก็สดๆ ผักอันนี้ก็ขายลดลงเลยถุงหนึ่งอะเนาะ มันกกเดียวบ่เขาหักครึ่ง
น้อยเดียว
กกเดียว เขาหักครึ่ง ลดลงเยอะอย่างเลยผักอะ
ผักกระแพงของมัน
ราคาไปสั่งก่อน เอาลดลง
โควิดมันแพงเนาะ
มันโควิดแพงบ่
ที่เต็มถุงผัก
ฟาดจำเจ็ดสองสามมันพริกอะ เหนียว
หวานลงไปหนึ่งร้านมาก็
เหนียวคักเหนียวเนี่ยเหนียวจนจำปลาจนติดพริกมานำ มันก็นะ คุยเลย
ต้องแค่นี้อุ่นพอเย็น
เนี่ย พริกหาย
พริกเหี่ยว
อืม
ลืมมันลืมจุฉีดเลยได้ไหม ลืมปลา
เปลี่ยนกินแบบไม่เรื่อยๆกินตามเก้าอะไรพี่น้องที่เบื่อ
อืม
อันนี้เดี๋ยวพริก
แจ่วบกลงมาว่า
ด้วย คุยรถทำยังไง
แจ่วบกลงมาว่า ตะอ้วนถึงใจแจ่วตะอ้วน
อืม
อืม คักเป็นตัวนาย
ชนร้อน
หอม
ๆเย็นมา
เออหามุมได้
เปิด5 โมงได้
เย็นหมด แต่ไม่ละ
คุยใช้คุยใช้หรอก
ต้มหัวมันผักเลย ผักหอม เกลือหน่อยๆเจอพันหน่อย บ้านเมือง
ปาดด้วย อืม
ตุ๋ย
อุ้ย
ต้นต้นเอาต้นเอา
เยอะมาก ด่วนเนาะ
ใส่หมกกอกเข้าไปนำเลยบ่ นั่งใส่มันด้วย
หวานแล้วก็
บ่ ใส่หมกกอกลงบ่
โต๊ะประชุมเพราะ
<laughs> พอกินแล้วเนี่ย ปวดเอ็นข้อวัด
ยืด
เจี๊ยแล้วบ่ถึงค่ะ
ต้องยืดใจอย่างเทิงนะ
เนี่ยเอา
อุ้ยเจ้า
พี่น้อง
เจ้าใส่น้ำน้อยพอเนาะ ตัวน้อยพอ
หัวยังหน่อยอยู่นะ ใส่ตักเลย สั่นเลย ถึงน้ำของ
มันจ่วยอ่ะ
ถึงน้ำของ
มันตัวเนี่ยมันเสียบ
บอก
ก็ไม่ใช่
สั่งไม่ยอมหลบเลย ปลาส่วนแดงมันเสียบนางสว่างมันเสียบ
สดน้ำสดยำแล้วกันแซ่บ
งานเป็นบนเป็นงามผมก็ สิยังหางของ
โอ้ FC ไอ้บ่าวใบ้บ้านนาทุกคน
แซ่บ
แซ่บ
อันนี้ตับ
เต็มจานจนเหลือแต่มะกอก
กินได้บ่
กินได้
ได้และใส่
บ่คมบ่
ใส่อ่อนตัวแก่มันเขาก็ดึงถิ่มหมดเลย
พวงมึงไง เนี่ย
แซ่บทุกอย่างพี่น้อง
บดบ่
มาฮอดนี้เฮาก็ สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
แซ่บ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง แล้วก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องว่า สิมีเมนูหยังมากินคือเก่าเนาะ นะ ขอขอบใจ